ครับผมสำออย วงศ์เณร ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะเรื่องระยะสั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านประธานสภาชาติและเห็นด้วยกับท่านวิทยากรว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ รัฐจะต้องรับผิดชอบในงวดนี้ก็คือเรื่องของการตัดสินใจจัดใช้งบกลาง มันไม่มีทางอื่นอีกแล้วอย่างพูดถึงว่าธกส.เนี่ยธกส.มีอำนาจหน้าที่ที่จะทำธุรกิจของตัวเองที่มีเงินพอจะจ่ายได้อาจจะเปิดช่องให้พี่น้องเกษตรกรอย่างไรก็ได้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เงิน แต่พี่น้องเกษตรกรไม่สมควรต้องเสียดอกเบี้ย เขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาสมควรจะได้เงินอยู่จากการขายข้าว วันนี้พี่น้องเกษตรกรไม่สมควรจะต้องเสียดอกเบี้ยรัฐจะต้องรับผิดชอบ แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านประธานได้นำเรียนว่า รัฐ โดยเฉพาะวันนั้นเนี่ยรัฐมนตรีมาที่นี่เนี่ยผมก็อยู่ด้วย ท่านประธานเสนอเป็นคำพูด ต่อด้วยแนบเอกสารชัดเจนว่า งบกลางนั้นท่านเคยเป็นรัฐมนตรีมาท่านรู้ว่ามันสามารถใช้ได้ แต่รัฐชุดนี้กลัว ในเรื่องที่จะใช้ทำในเรื่องที่ถูกต้องแต่ไปบังคับให้คนอื่นทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จะให้คนอื่นปล่อยกู้ ในที่ท่านรัฐมนตรีก็พูดเองว่า มาตรา 111 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 1 2 3 นะไม่ให้อำนาจกับรัฐบาลทำนิติกรรมอยู่แล้วแต่ยังไปใช้ให้คนอื่นกู้แต่วันนี้ผมมองว่า พวกเราเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะพูดกับรัฐบาลว่าคุณจะต้องรับผิดชอบครับผม
ครับผมท่านสุดท้ายครับท่าน